สวัสดีครับสวัสดีคลิปนี้เรามาเจอกันกับ ช็อตเด็ดๆของเสี่ยโก้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
มันเป็นบัตรซื่อๆหรอก
ต้อง เท ดินออกครับ ไม่รอดครับไปไม่ได้ ดักทางเข้าไว้เลย เมื่อกี้กำลังเริ่มถ่ายพอดีวิดีโอกระโดด
แถวเลยครับ
นี่ครับแจ๋วแจ๋ว ได้ลั่นครับได้ลั่น มาดูว่าเสี่ยโก้เราจะขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกมาถ่ายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวโก้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาช่วย กู้ชีวิตให้เสี่ยโก้ก่อน ไม่ขึ้นครับ ยังขึ้นไม่ได้เหมือนเดิม
เดี๋ยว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 
ต้อง อาศัยนพรช่วยแล้วครับ นี่ครับแมคโครเรามาแล้ว ร่วมด้วยช่วยกัน
มันมีกี่ตัวลือได้เลยซิวตัว
มิดล้อเลยครับฝั่งนี้ ฝั่งนู้นไม่จมครับจมฝั่งนี้อย่างเดียว เสียโก้เรานึกว่าจะหมูครับเห็นปูดินเรียบร้อยแล้ว
ไม่หมูครับ
<laughs> งานช้างสุรินทร์
ลงเหนียวไปเลย
มาดูกันว่าจะขึ้นไหมครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องเอารถไถช่วย ต้องเอารถไถช่วยครับ เอารถไถดีดเอาก็ได้ โอ้โห เดี๋ยวพี่พี่เอารถไถเข้ามานี่ เสียบมาเสียบมา เสียบเข้าไปเลย เสียบไปเลยพออีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็ได้เอายกยกยก ยก ยกยก อย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้ ไปไปใส่เกียร์ใส่เกียร์ ลอยเลยครับ ลอยเลย ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นล้อลอยเลยครับ เอายกไหมยกไหม ยกยก ใส่เกียร์ โอ้โอ้ เดี๋ยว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 ยกไว้ยกไว้ ยังไม่ขึ้นครับ โอ้ หน้าฝนลำบากอย่างนี้แหละครับ เอ่ออุปสรรคหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฝนมั่ง ลมมั่งเป็นเรื่องธรรมชาติของรถดำ เราไป ดูฝั่งนู้นกัน เอามาดูกันอีกยกครับว่าจะขึ้นได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวลองดินมันเบาแล้วให้รถไถช่วยดันเอา พื้นที่มัน มันแคบด้วยครับเพราะว่ามันอยู่ตรงปากทางถนนพอดีครับ เพ่ปาดดินออกมาเลยลูกพี่ปาดดินออกมานี่เลย เออ ครับนั่นละ
อัดละน้อยนะ ขึ้นนานเลย
ตอนนี้ก็ โก้สะเทือนทุ่งสะเทือนหมู่บ้านเลยครับ ลั่น ปัดปัด ดีดบอกก็ ดีดเอาบ่ ดีดที่จะดัน ดันฝาท้ายเล่นวะ
ถ้ามันตำแห้งมันมันสิลุยไหม
เออแมนอยู่
มันต้องดินตัดดินไปให้มันเป็นคู่กินไหม
ต้อง ต้องดันฝาท้ายครับ ดันฝาท้าย เสียโก้ต้องแต่งเองครับแต่งทางขึ้นเอง
ได้ได้ได้เสริม
นะครับ ตอนนี้ต้องช่วยกันก่อนครับ เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ถ้าพี่ๆน้องเข้ามาแล้วก็
บ้านนู้นนี่ตัวเคลบบ้านนู้นนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามดู กันต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับช่วยน้องเอารถขึ้นก่อนครับผม